สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะสิบบนนะคะ VS แต้มรวมสองตัวบนนะคะ VS แต้มรวมสามตัวบนกันนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ สิบบนนะคะ VS แต้มรวมสองตัวบนนะคะแล้วก็ VS แต้มรวมสามตัวบนนะคะสถิตินะคะทั้งหมดนะคะเดินมาแล้วนะสิบเอ็ดงวดนะคะเรามาดูกันนะคะ เราจะใช้นะคะ เริ่มจากงวดที่หนึ่งนะคะ หลักสิบเนี่ยเราได้ศูนย์นะคะแต้มรวมสองตัวบนเนี่ยได้สองนะคะเราก็จะเอานะคะศูนย์บวกอะไรนะคะได้สองก็คือศูนย์บวกสองนะคะเท่ากับสองแต้มแบบนี้นะคะเราจะได้คู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะก็คือศูนย์สอง แต้มรวมสามตัวบนนะคะได้ที่แต้มสี่นะคะเราเอานะคะศูนย์สองเนี่ยนะคะมาบวกอะไรนะคะได้ที่สี่นะคะก็คือศูนย์สองนะคะบวกสองนะคะก็จะได้นะคะที่สี่นะคะสองศูนย์สองแบบนี้นะคะเราจะได้นะคะทั้งหมดนะคะหนึ่งคู่ชุดนะคะก็คือสองศูนย์สองผลรางวัลออกมาที่สองศูนย์สองแบบนี้นะคะ งวดต่อมานะคะหลักสิบได้สี่ แต้มได้ศูนย์นะคะสี่บวกหกเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็นสองตัวบนสี่หกนะ แต้มสี่นะคะ ก็จะเป็นสี่สี่หกนะคะบวกกันนะคะก็จะได้ที่แต้มสี่แบบนี้นะคะได้สี่สี่หกหนึ่งคู่ชุดนะ ออกที่สี่สี่หกนะคะ งวดต่อมานะคะหลักสิบได้ห้านะคะแต้มได้หกนะคะห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกแบบนี้นะคะจะได้คู่ชุดห้าหนึ่งนะคะส่วนแต้มสามตัวบนก็คือแต้มห้านะคะ เก้าบวกห้าเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าก็จะได้เป็นแต้มห้าแบบนี้นะคะได้เก้าห้าหนึ่งหนึ่งคู่ชุดนะผลรางวัลออกมาที่เก้าห้าหนึ่งนะคะ งวดต่อมานะคะหลักสิบได้เก้านะคะ แต้มรวมสองตัวบนได้เก้านะคะเก้าบวกอะไรได้เก้าก็คือเก้าศูนย์นะคะได้เป็นสองตัวบนนะคะ เสร็จแล้วแต้มสามตัวบนคือแต้มแปดนะคะเก้าศูนย์บวกอะไรนะคะได้แปดนะคะก็คือเก้าเก้าศูนย์แบบนี้นะคะได้มา สามตัวบนหนึ่งคู่ชุดนะคะออกที่เก้าเก้าศูนย์ งวดต่อมานะคะหลักสิบ ได้เก้าแต้มได้หกนะคะเก้าบวกอะไรได้หกก็คือเก้าเจ็ดได้เป็นสองตัวบนนะคะ แต้มสามตัวบนคือแต้มหกนะคะเก้าเจ็ดบวกอะไรได้หกนะคะก็คือศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ ออกมาที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะงวดต่อมานะคะหลักสิบห้านะคะแต้มสองตัวบนสองห้าบวกอะไรได้สองนะคะก็คือห้าเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแต้มสามตัวบนนะคะคือแต้มเก้าห้าเจ็ดบวกอะไรนะคะได้เก้าก็คือเจ็ดห้าเจ็ดแบบนี้นะคะ ผลรางวัลออกมาที่เจ็ดห้าเจ็ด งวดต่อมานะคะหลักสิบสี่แต้มสองตัวบนแปดสี่บวกอะไรได้แปดก็คือสี่สี่ สี่สี่บวกอะไรได้แต้มสามแบบนี้นะคะก็คือห้าสี่สี่นะคะก็ออกมาที่ห้าสี่สี่ งวดต่อมานะคะหลักสิบเจ็ดนะคะแต้มสองตัวบนหกนะคะเจ็ดบวกอะไรได้หกก็คือเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าบวกอะไรได้ห้าก็คือเก้าเจ็ดเก้าแบบนี้นะคะได้สามตัวบนหนึ่งคู่ชุดนะ เก้าเจ็ดเก้างวดต่อมานะคะหลักสิบหกนะคะแต้มสองตัวบนนะคะก็คือเก้าหกบวกอะไรได้เก้าก็คือหกสามได้เป็นสองตัวบนนะคะแต้มเก้าหกสามบวกอะไรได้แต้มเก้าก็คือศูนย์หกสามนะคะ ได้เป็นสามตัวบนหนึ่งคู่ชุดนะคะออกศูนย์หกสาม ต่อไปหลักสิบนะคะเก้านะคะแต้มสองตัวบนสี่นะคะเก้าบวกอะไรได้สี่ก็คือเก้าห้าได้เป็นสองตัวบนนะคะ แต้มสามตัวบนคือแต้มเจ็ดนะคะเก้าห้าบวกอะไรได้แต้มเจ็ดนะคะก็คือสามเก้าห้าได้มาหนึ่งคู่ชุดนะคะผลรางวัลออกมาที่สามเก้าห้านะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะทำให้ดูงวดที่สิบเอ็ดแล้วก็งวดที่สิบสองนะคะงวดล่าสุดนะคะต้องเน้นย้ำแบบนี้นะคะว่าเป็นการนะคะจับสิบบนนะคะมาชนกับแต้มสองตัวบนนะคะแล้วก็แต้มสามตัวบนนะคะเป็นการคัดสูตรมานะคะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าออกก็ถือว่าโชคดีนะคะถือว่าฟลุกนะคะแต่ว่าถ้า อ่า ไม่ออกนะคะก็มันเป็นโอกาสที่จากอ่าถ้าเราพูดถึงนะสองตัวบนเนี่ยก็จากอ่าหนึ่งร้อยชุดนะคะชุดเดียวจากหนึ่งร้อยชุดนะคะส่วนสามตัวบนเนี่ย ถ้าเป็นชุดตรงเนี่ยก็จากหนึ่งพันชุดนะคะหนึ่งชุด จากหนึ่งพันชุดนะคะฉะนั้นเนี่ยอ่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าอ่าน้อยนะคะฉะนั้นอัตราการเสี่ยงก็จะเยอะนะคะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรของงวดที่สิบเอ็ดกันก่อนนะคะ เราจะคำนวณหลักสิบก่อนนะคะหลักสิบนะคะสูตรเราจะใช้ หลักแสนสองครั้งร้อยบน หน่วยบนสี่ครั้งสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เจ็ด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ แปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกห้าเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกเจ็ดนะคะเท่ากับศูนย์นะคะ เราจะได้หลักสิบในงวดนี้นะคะก็คือศูนย์แต้มสองตัวนะคะ เราใช้หลักแสนหลักหมื่นร้อยบนสองครั้ง สิบบนสิบล่างหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่ห้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกหก เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกห้า เท่ากับแปด แปดบวกห้านะคะเท่ากับสามนะคะ เสร็จแล้วนะคะแต้มสามตัวบนนะคะสูตรเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันสองครั้งสิบบนสามครั้งหน่วยบนสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้านะคะเราจะได้นะแต้มสามตัวบนนะคะก็คือเก้าเสร็จแล้วนะคะเราจะไปวางเป็นสเต็ปนะคะ หลักสิบนะคะ ได้ที่ศูนย์นะคะ แต้มสองตัวบนของเราเมื่อกี้นี้นะคะ ได้ที่สามแต้มสามตัวได้ที่เก้านะคะ เสร็จแล้วนะคะศูนย์บวกอะไรได้สามนะคะก็คือศูนย์สาม ในงวดนี้เนี่ยเราก็จะได้สองตัวบนนะคะหนึ่งคู่ชุดนะคะก็คือศูนย์สามแต้มสามตัวบนก็คือเก้านะคะศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกอะไรนะคะได้เท่ากับเก้านะคะก็คือสามบวกหกนะคะได้เท่ากับเก้านะคะฉะนั้นหกก็จะอยู่ที่หลักร้อยแบบนี้นะหกศูนย์สามนะคะ ผลรางวัลนะคะงวดล่าสุดนะคะออกมาที่หกศูนย์สามนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาดูงวดนี้กันนะคะ เราเริ่มจากหลักสิบก่อนนะคะหลักสิบนะคะสี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่ง เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะคะเท่ากับแปดนะคะเราจะได้หลักสิบในงวดนี้นะคะก็คือแปด เราไปวางแปดกันก่อนนะคะหลักสิบนะคะแปด เสร็จแล้วนะคะเรามาดูแต้มนะคะ แต้มสองตัวก่อนนะคะ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสอง เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกแปด เท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสองนะคะเราจะได้แต้มรวมนะสองตัวบนในงวดนี้นะคะก็คือแต้มสอง เรามาวางนะคะแต้มสองนะคะ เสร็จแล้วนะคะหลักสิบของเรานะคะแปดนะคะ แต้มสองตัวบนของเราคือสองนะคะแปดบวกอะไรได้สองนะคะก็คือแปดสี่ แปดสี่นี้นะคะก็ก็คือชุดนะคะสองตัวบนในงวดนี้นะคะหนึ่งคู่ชุดนะคะเน้นวัดดวงนะคะเสร็จแล้วนะเรามาทำการคำนวณแต้มสามตัวบนนะคะ แต้มสามตัวบนนะคะสี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสาม เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามนะคะเท่ากับสี่นะคะเราจะได้แต้มรวมสามตัวบนในงวดนี้นะคะก็คือแต้มสี่ แต้มสี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แต้มสามตัวคือแต้มสี่นะคะแปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกอะไรได้สี่นะคะก็คือสองนะคะหลักร้อยของเรานะคะก็จะเป็นสองนะคะ แปดสี่แบบนี้นะคะก็จะได้นะคะหนึ่งคู่ชุดนะคะเน้นวัดดวงนะคะสามตัวบนในงวดนี้นะคะเป็นชุดตรงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อกลับด้วยก็ได้นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะสถิติเนี่ยสิบเอ็ดงวดค่ะเราจะมาลุ้นงวดที่สิบสองนะคะว่าจะสามารถเดินต่อไหมนะคะ เดี๋ยวแอดจะ เขียนตรงนี้ให้นะคะ สองตัวบนนะคะแปดสี่นะคะสามตัวบนนะคะสองแปดสี่นะคะ หนึ่งคู่ชุดตรงนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเป็นกลับด้วยก็อ่าไม่ไม่เป็นไรนะคะก็สามารถนำไปลุ้นได้นะคะเน้นวัดดวงนะคะกองสลากนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่น่าจะมานะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะแต่ถ้าจะถ้าชอบนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะก็ขอให้ไปตรงกับกองสลากในงวดนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ